ครับสวัสดีครับพี่ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับเอาสำหรับเช้านี้นะครับจะ มี สูตรเด็ดฮานอยมาฝากอีกนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้เขา ตรงๆนะครับ 94 นะครับ แล้วก็เข้าตัวกลับอีก ไม่ว่าจะเป็น 49 20 02 นะครับ สามตัวพลาดนะครับสามตัวพลาดตัวเดียวนะครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อนี้มาตามต่อนะครับ สำหรับ ฮานอยสูตรนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบไปเที่ยวฮานอยนะครับน่าสนใจนะครับ ถ้ามีที่จัดที่ซื้อหากันได้นะครับ เที่ยวบินนี้บอกค่อยพลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นของ แอดของอาจารย์ทองใสนะครับ หรือว่าของแม่บัวฟันแม่นนะครับ เขาติดต่อกันมาหลายมือหลายวันแล้วเนาะครับเนาะสำหรับท่านใดที่มี ที่จัด ได้นะครับ ก็ให้เขามาเบิ่งมาชม มาติดตามได้ทั้งช่องทองใสพารวยนะครับ ช่วงนี้ก็ชม หวานมงคลไปก่อนนะครับ เช้าของวันที่ 14 กันยายน 65 นะครับ เอาสำหรับท่านใดที่มักที่ชอบไปเที่ยวฮานอยนะครับ เอาช่วงนี้ก็ชมหวานมงคลไปก่อนนะครับ โอ้หอยหอยหอย หอยกินว่านนะครับ เป็นอันนี้เป็นวัน นกคุ้มนะครับว่านนกคุ้มว่าซั่น ปลูกไปล่องเบิ้งนะครับ อันนี้น้อยดอกทองเลยนี่ สาว หวานน้อยดอกทองนะครับ น้อยดอกทอง ส่วนทางด้านนี้ก็ว่านมหาลาภอ๋อว่านมหาลาภออกดอกเอ้ยนี่ครับสิบ่โชคอีกบ่น้อครับมาในงวดนี้ นะครับ ว่านมหาลาภ ออกดอกไม่ช่อดอกเดียวนะครับ ว่านนางกวัก เศรษฐีเรือนนอก ขอดเงินขอดทองในปันได้จะขอดให้น้อแม่เอ้ยกำลังเริ่มขอดนะครับโชคก็กำลังเริ่มเข่านะครับ ปันได้จะเข่าใหญ่น้อ ที่ผ่านมากะ ใหญ่ก็รอดไปนะครับ38ไปออก83อันนี้ก็ไม้แย่ๆนะครับ ผสมกันไว้นะครับ กวักมรกตเอาอีกแล้วหอยกินอีกแล้วกวักมรกต เศรษฐีเรือนใน ดาบพระอินทร์นะครับ เอาทางด้านนี้ก็มาเบิ่งยาสมุนไพรนะครับ สมุนไพรก็อยู่กับ แถวบ้านเท่านี้ก็มีนะครับสำหรับท่านที่ ปัสสาวะขัดนะครับเหี่ยวขัดนะครับ นี่ครับ ดอกมะละกอตัวผู้นะครับ ต้นมะละกอตัวผู้ นะครับ หรือว่าบักฮุงติงบ้านเฮาเนาะครับเนาะจะออกก้านมายาวนะครับ ก้านดอกจะยาวนะครับ จะบ่ค่อย จับลูกจับผลกันนะครับ จะเป็นมะละกอตัวผู้ แต่ว่าบางต้นก็จะจับลูกจับ ผลอยู่นะครับเนาะแต่ว่าจับอยู่ไก่อาจจะมี ลูกสองลูกประมาณนี้นะครับ นี่คือต้นมะละกอตัวผู้ หรือว่าบักฮุงติงก็เป็นยาสมุนไพรเช่นกันนะครับเด้อ สำหรับท่านที่ปัสสาวะขัดนะครับ เยี่ยวกระปิดกระปอยนะครับ ก็คือนำเอารากของมะละกอตัวผู้นี่เนาะครับเนาะ ขุดเอารากนะครับ ขุดเอารากประมาณ ถ้ารากใหญ่น้อยก็ประมาณ ความยาวประมาณ คืบแล้ว หรือว่ากำมือเฮานี่ครับ ตัดช่วงกำมือเฮานี่ก็คือบ่ถึงคืบเนาะครับเนาะ ประมาณจัก 3-4 ท่อนนะครับแล้วก็ไปต้ม ต้มน้ำก็ประมาณจัก แก้วหนึ่งนะครับ หรือว่า น้ำประมาณ 3 แก้วนะครับ 3 แก้วกินน้ำเท่านี้ครับ ต้มให้เหลือแก้วหนึ่งนะครับ แล้วดื่มกินนะครับ จะช่วยขับปัสสาวะนะครับ ถ้าจะเอาอย่างอื่นผสมก็คือเป็น รากสับปะรด แล้วก็รากเตยหอมเท่านี้ครับ แล้วก็น้อยยาค่า ตาไผ่ปลา นะครับ น้อยยาค่าตาไผ่ปลาใส่นะครับสำหรับท่านที่ ปัสสาวะขัดนะครับ แต่ว่าหรือว่าเป็น นิวเริ่มเป็นนิวอ่อนๆนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ นี่ครับถ้าเป็นมะละกอตัวเมีย ก้านดอกจะสั่นแบบนี้นะครับ คือขึ้นมาจะจับลูกจับผลนะครับ ถ้าก้านเหย้าเมื่อตะกี้นี่เป็นตัวผู้นะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นสมุนไพรคือกันนะครับเด้อนี่ แต่ว่าบางท่านอาจจะบ่รู้ว่าเป็นสมุนไพรนะครับ ก็คือตดหมูตดหมานี่แหละครับเครือตดหมาบ้านเฮานะครับภาคอีสานเฮาห้องเครือตดหมาเนาะครับเนาะ แต่ว่าภาคกลางบ่รู้ว่าจะ เรียกแบบใดนะครับ เป็นเถาหยังนะครับเถาตดหมาตดหมูตดหมาคือกันบ่หรือจังใดนะครับแอดกับบ่เก่งทั้งภาษาไทยเนาะครับเนาะ ไม่เก่งภาษาภาคกลางนะครับ นี่ครับ ใบ ตดหมูตดหมาเขานี่ครับ แบบนี้ครับ จัก 3-4 ใบนะครับล้างน้ำให้สะอาดเลยเคี้ยวเลยนะครับแต่ว่าเจ๊กินหลายเด้อครับเด้อ สำหรับท่านชายนะครับ ถ้า บ่มีเมียจะกินหลายนะครับ เป็นยาบำรุงร่างกาย แล้วก็ช่วย เพิ่มสมรรถภาพทางเพศของชายนะครับขออนุญาตเว้าแบบ บ่สุภาพจังหน่อยเนาะครับเนาะ นกเขาไม่ขันมันจะขันดู นะครับ ถ้าผู้มีเมียถ้าเมียแก่แน่ก็จะกินหลายนะครับเด้อ เดี๋ยว เมียบ่ได้พักผ่อน นะครับ เดี๋ยวจะหาไว้ บอกยาจังใด ลูกเมียบ่ได้พักได้ผ่อนสิว่าอีกเนาะครับเนาะนี่ครับเป็นยอดของคุณตดหมูตดม้านะครับเถาตดหมูตดม้านะครับ ยอดอ่อนนี่ครับบางบ้านเพิ่นจะไม่กินกับลาบนะครับ กินกับลาบหมูหรือว่าลาบไก่ลาบ ว่าลาบควายเนี่ยครับนี่ครับยอดอ่อนนะครับยอดอ่อนหรือว่าใบอ่อนนะครับ แต่ว่าใบกลางแก่กลางอ่อนนี่ครับ เคี้ยว ก่อนทำงานกลางคืนว่าท่านว่า บ่ธรรมดานะครับนี่ สำหรับ ท่านชายที่ นกเขาไม่ค่อยขันนะครับเป็นยาดีนะครับ กับทดลองเบิ่งนะครับสมุนไพรไม่เสียหายไม่ได้ซื้อนะครับ อยู่น้ำ กลางดงกลางป่าข้างดงข้าง ป่าข้างทางก็มีนะครับนี่ครับ ตดหมูตดหมานะครับ เพิ่มสมรรถภาพทางเพศของชายนะครับ เคี่ยวมือละ2 ถึง 5 ใบนะครับ เดี๋ยวท่านจะ รู้รสชาตินะครับเดี๋ยวจะติดใจนะครับ สำหรับท่านชายนะครับเอาบัดนี้ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลามาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทั้งช่องทองใสพารวยนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับผมครับสำหรับตัวเลขแนวทางในมื้อนี้นะครับฮานอยนะครับวิ่ง9แล้วก็5 0นะครับกัน6นะครับวิ่ง9รอง5กัน รอง0แล้วก็กัน6นะครับ ของงวดวันที่14เดือนกันยายน65นะครับ3ตัวมี960 965 562 082นะครับ4รอบก็คือให้4หางไปเลยนะครับ ส่วน2ตัวมี90 92 93 95 96 20 23 36 03 19 82 29 62 67 60 65นะครับ แต่ว่า ถ้าว่าหลายนะครับ ก็เอาเฉพาะที่วงกลมให้ก็คือ 90 93 95 23 82 29 62 60 65 นะครับ หรือว่า FC จะเพิ่มเติมตัวใดก็เลือกได้ตามใจชอบเนาะครับเนาะ เพราะว่า 4 รอบก็ 8 หางนะครับ แต่ว่าแอดวงกลมให้จะหางเนาะนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 หางนะครับ แต่ว่าแอดวงกลมให้ที่ 9 หางนะครับ ก็ไปตัดเอานะครับ FC ทุกท่านครับ 9 หางถ้าเข้า 3 รอบ ก็ถือว่าดีไม่ขาดนะครับ เอามักชอบตัวใดก็จัดนะครับ ถ้าขัดก็ผ่านนะครับ ทางช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ การตัดสินใจอยู่กับพี่กับน้องนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ มักชอบก็ค่อยจัดขัดก็ผ่านนะครับ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไปเลยครับ เห็นกันชัดไหมเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับ นับ 1 นับ 2 นับ 3 ครับ สำหรับคลิปนี้ความลับให้จากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ ตามต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ โชคดีมีชัยกันทุกทุกท่าน สวัสดีครับผม